ขึ้นแท่นลูกรักช่องเจ็ด ปีเดียวรับห้าเรื่อง เปิดประวัติ กานต์ ณัฐชาเล่นเรื่องแรกดัง ดีกรีไม่ธรรมดาเปิดตัวช่วงหยุดยาวแค่สามตอน ละครเรื่องหงฟ้าของค่ายกันตนายังฟาดเรตติ้งไปเกือบแตะสี่เข้าไปแล้ว ขณะที่กระแสในโลกโซเชียลก็แรงมาก ต่างก็เทคะแนนสงสารให้นางเอกดาวรุ่ง กานต์ ณัฐชา ชยางคณานนท์ ดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ไปเต็มๆ โดยการได้เปิดใจถึง feedback ว่าเรื่องนี้ที่การได้รับเลย ก็จะชมว่าละครภาพสวยมาก เดินเรื่องสนุกมาก สงสารหงฟ้า ซึ่งการขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามหงฟ้า ตัวการเองได้ดูและเห็นคอมเมนต์ชื่นชมเข้ามา ต้องขอขอบพระคุณจริงๆค่ะ ทุกคำชมนั้นเป็นกำลังใจให้กับตัวการ นักแสดงและทีมงานทุกคนมากๆค่ะ เพราะเราทุกคนตั้งใจอยากให้งานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดเลยค่ะ รู้สึกหายเหนื่อยมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้ยังได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่มากมายหลายท่านเลย เป็นอย่างไรบ้าง ค่อนข้างแฮปปี้มากๆในการทำงานเรื่องนี้ แต่ช่วงแรกกดดันมาก เพราะด้วยความที่เราเล่นกับรุ่นใหญ่หมดเลย มีชื่อเสียงเก่งๆทั้งนั้น แต่ว่าพี่ๆเขาเหมือนเอ็นดูเรา คอยแนะนำเรา พี่ก็ให้กำลังใจเรา ถึงจะเข้ากันไม่กี่ซีน อย่างพี่แจ๊บ เฮนเพชร เพ็ญกูล จะเล่นกับเราไม่กี่ฉาก แต่ก็มาคุยให้คำแนะนำ จนเรารู้สึกว่าพี่แจ๊บเป็นพ่อเราจริงๆ พี่ๆทุกคนน่ารักหมดเลย ซึ่งการขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดู และให้คำแนะนำที่ดีมาตลอดค่ะ โดนจับตาถึงการเป็นนางเอกดาวรุ่งน้องใหม่ที่มาแรงมากๆ เพราะหนึ่งปีฟาดละครถึงห้าเรื่อง ตั้งแต่เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เสาห้า หงฟ้า และละครเรื่องใหม่อีกสองเรื่อง มีเรื่องอะไรบ้าง จบจากหงฟ้า ละครเรื่องใหม่ที่เตรียมถ่ายทำ ก็มีเรื่องฤทัยบดี และมนตราตะเกียงแก้วค่ะ ฤทัยบดี เรื่องนี้บทค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียว มีเรื่องของการข้ามภพด้วย ต้องมีการแต่งตัวย้อนยุคไปในอดีต แล้วยังต้องเป็นคนที่มีความสามารถด้านพลังจิตด้วย แล้วก็เรื่องนี้ได้คู่กับพี่โด โดนัทภรพลด้วย ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เป็นอีกครั้งที่ได้ทำงานร่วมกับค่ายกาวบีเวอร์ฟิล์มของพี่เวอร์ โอลิเวอร์บีเวอร์ แล้วก็ร่วมงานกับพี่โดอีก ก็เรียกว่าคุ้นเคยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีละครอีกเรื่องที่การก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ นั่นคือมนตราตะเกียงแก้วของค่ายดีด้าที่ว่าตื่นเต้น เพราะเรื่องนี้การรับบทเรนี่ เรื่องนี้คู่กับภูมิ เกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ เป็นอีกบทบาทที่น่าสนุก เราต้องทำการบ้านเพิ่มเติมด้วย เราต้องใช้จินตนาการ เพราะเรื่องนี้เราต้องมีเวทมนต์คาถาอีก ก็อยากให้แฟนๆติดตามกันนะคะ ว่าการในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร รับรองว่าแฟนๆจะชื่นชอบแน่ๆค่ะ